หอยอย่างนี้
หอยหอมจ้ะ
หอยหอมบะ
จ้ะ
เอาไปทำอะไรกิน
อันใส่แกงน้ำมันน้ำใหม่ก็ได้
บ่โอ้
นั่นจะโอ้ยน่ะเขาขายต่อเลยเลย โอ้โหมันพอแล้วถุงนึงไม่ปลาเลยถุงนึงจะใส่ตรงนี้นี่ นิ้วน่ะ
จักบาทเนาะนี่เฮ็ดนี่
เห็ดร้อยเดียวจ้า
เดี๋ยวจะเอาเห็ดอันนี้ไปแกงกินเดินดูก่อน
เป็นธรรมชาติกำลังไข่อะช่วงนี้
เอ้าหมากอันนี้บ่เคยเห็นหมากอันนี้ หมากยังก็ค่ะ หมากไหน เอา
โลเจสซี่
คือหมากเบนอยู่บ่บ่แมน โอ้ หมากไหนบ่ติ หมากเบนใหญ่บ่โอ้หั่นน่ะ
ขายยัง ขายอันนั้นไม้เกษม
สวย โอ้ยังบ่งามปานใดเดี๋ยวยางเบิ่งก่อน
ทั่วแล้ว
อ่ะกุ้ง
ติดเบิ้งตามลำน้ำ
โตน้อย ปลาป่างามๆอยู่เลย ปลายังเป็นๆอยู่เลยนี่ปลานี่ปลา อืมเห็ดปวก เห็ดไข่ กองละเท่าใดนี่
ร้อยเดียวจ้า
หลายอยู่บ่
แกงแซ่บด้วยจ้ะเฮ็ด
เอาซองกองรถอยู่บ่
เอาสองกล่อง
รถรถเท่าไหร่ ถามก่อน
เอาสองกล่องรถสิบบาทจ้ะ เอาตัวได้จ้ะ แกงแซ่บ
เอากล่องได้ไหมเดี๋ยวกล่องนี้บ่เอาตุนหน่อยได้บ่
สองกล่อง
อืมสองกล่อง
ละสามร้อยจ้ะ สามร้อย
สามร้อยบ่
จ้า
อ่าอันนี้งาม โอ้บ่ ขายไปได้ต่อนี่
ก็นะหกร้อยจ้า
อันอันนี้ได้บ่
เขาบ่แบ่ง
อะไรคะจะเอารถหนึ่งบาท
บ่ ไปว่ามันแก่ เท่าใดนี่นะ
สองหาจ้า โลขีโลขีเฮ็ดงามหางามกูโดด เจ้าเสียเอาสองสี่ให้อยู่ผมได้ที่บาท โลละที่บาทตัวอื่นไม่ได้เลยสองเป็ด สาม
ย่างเบิ่งก่อนเด้อ
ไปก่อนยาย
นี่ก็โลนึง
เอาหน่อยไหม
ไม่เอา
โลเก้าบาทสามโตห้าสิบ
กล่องเท่าใดจ้า
ร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยโลหนึ่งสี่ร้อย
เจ้าจะเอาหอยเพื่อไปแกงมี
หืม หอย
หอยไปได้เอ้ยบ่เคยกินหอย
หอยยังบ่ได้แต่ว่าเอาเอาน้อยเดียวบ่ได้เอาหลาย
บ่เออ
โอ้ยคันคือนางยังเฮ็ดกับข้าวกินแต่คือแต่กี้น่ะโยเขาอยาก
แม่นบ่
แมงแคงมาจ้า
เจ้าเคยกินอยู่บ่แมงแคงนี่
แข้งหอมๆเด้อ
สามไป
เฮ็ดหยังนี่เฮ็ดทานบ่ เอ้าแมงแคงบ่คือยังแงมๆอยู่อันนี้
ทักแม่นเพียงสมาต่อแต่น้ำเฮา
เท่าใดนี่
จานละร้อย เฮาไปแห้งคนง่ายอ่ะขอบใจขอบใจ ง่ายชุดๆเฮาง่าย แม่นขอบใจขอบใจ
เอาให้แน่
ต่อปุ๊บเอามาให้ปั๊บ
เขาเอาไปตำมาแล้ววะเนาะแมงแคงอันนี้เนาะ เอาสอง นี่เอานู่นอันนี้ตัวนี้พร้อม
เบิร์ดอะไร เดี๋ยวนี้จะตอนนี้แหละ เขาได้โยกอันอันนี้มีสามสิบจานนี่สามอันไหนน้อย
บลดในบ่
ขายอยู่
ห้าบาทสิบบาทเพราะว่าแมงแคงพออันนี้ค่ะเจ๊เอ้ย แมงแคงที่เขาแพ็คเขาลวกมาแล้ว
เออ เออ อันนี้นะมันสด แต่แงมๆอยู่ เอามาแต่สิไดฟังคุณบ่ บ่ได้มีหมองยางเด้อมีเด้อ